พูดให้ดี ไลฟ์ให้ได้ ปิดการขายให้เป็น เป็นทักษะที่คนทำออนไลน์ต้องรู้และพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ได้นะคะ แต่ว่าการพูดให้ดีกับพูดเป็นหรือว่าพูดเก่งก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความลับก็คือถ้าคุณอยากพูดให้ดี มันเป็นทักษะที่คุณสามารถฝึกฝนเองได้ค่ะ หลายๆคนนะคะที่กำลังจะเข้ามาทำออนไลน์ แค่ได้ยินคำว่าต้องพูดให้ดีก็เริ่มถอดใจซะแล้วค่ะ โอ๊ย ก็พูดไม่เก่งอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง ฉันคงทำไม่ได้หรอก ไม่กล้าพูดอ่ะ อาย ไม่รู้จะพูดอะไรไป กลัวคนเขามาว่า กลัวไอ้ข้างบ้านมันมาวิจารณ์ อืม ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีอะค่ะ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ไม่มี ไม่มีเรื่องจะไปเล่าให้ใครฟังอะ แล้วจะทำยังไงดี หรือกับใครบางคนนะคะ ก็อาจจะมีความมั่นใจว่า เอ้ย ก็แค่พูดได้เอง ใครๆเขาก็พูดได้เหมือนกัน แต่คุณรู้ไหมคะว่าการพูดให้ดีกับพูดเก่ง พูดเป็น หรือว่าพูดได้ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งไม่ว่าวันนี้ทักษะการพูดของคุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามค่ะ ครูบูเก้อยากจะออกมาให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าการที่คุณจะพูดให้ดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถฝึกฝนและก็พัฒนาได้ค่ะ ผู้บริหารหรือว่านักพูดหลายๆคนที่คุณเห็นบนเวทีระดับโลกหรือว่าบนเวทีต่างๆนานานะคะ ที่คุณเห็นว่าเขาพูดดีพูดเก่งอยู่บนเวทีหลายๆคนเขาไม่ได้พูดเก่งมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ว่าเขาผ่านการฝึกฝนแล้วก็ฝึกซ้อมมาอย่างดี ด้วยเคล็ดลับที่สามารถปรับการพูดของคุณให้ดีขึ้นได้เช่นกันค่ะซึ่งเทคนิคนึงนะคะที่ครูบูเก้อยากจะออกมาแบ่งปันให้คุณเอาไปฝึกกันได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือการอ้าปากให้กว้างๆค่ะ ใช่ค่ะ อ้าปากให้กว้างๆนะคะ เพื่องับคำในทุกๆคำที่คุณอยากจะพูดแล้วก็เปล่งเสียงออกมาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันมีคำหลายๆคำเลยนะคะ ว่าถ้าคุณแค่ทำปากขมุบขมิบไม่อ้าปากให้กว้างๆพอเนี่ยคุณจะไม่สามารถเปล่งเสียงหรือว่าพูดคำคำนั้นออกมาให้ชัดเจนได้เลย แล้วตราบเท่าที่คุณไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ชัดเจนนะคะ ความสามารถในการพูดของคุณเนี่ยก็จะเป็นได้แค่พูดได้ พูดเป็น แต่ว่าไม่ใช่พูดดีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคำควบกล้ำต่างๆค่ะ เช่นคำว่าความไม่ได้อ่านว่าควมนะคะ คำว่าขวิดไม่ได้อ่านว่าฟิดนะคะ ขวนขวาย กวัดแกว่ง ไขว่คว้า โรงเรือน ลองหาดูนะคะว่าศัพท์คำไหนที่คุณออกเสียงได้ไม่ชัดเจน แก้ไขด้วยวิธีการง่ายๆ คืออ้าปากให้กว้างๆเข้าไว้ค่ะ ตราบใดที่คุณสามารถอ้าปากให้กว้าง แล้วก็งับคำ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ จนชำนาญขึ้น เก้รับรองเลยค่ะว่าการเปล่งเสียงของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ที่กล้ารับรองขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเก้ใช้เทคนิคนี้แหละ ในการฝึกการพูดของตัวเองมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว แล้วมันก็ได้ผลจริงๆค่ะ เก้สามารถใช้เสียงใช้การพูดของตัวเอง ในการทำมาหากิน ใช้ในเรื่องของการงานในการพูดในการสื่อสาร แล้วมันก็ได้ผลดีจริงๆด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะรู้เคล็ดลับเพิ่มเติมในการไปฝึกการพูดของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ครูบูเก้ได้รวบรวมเอาไว้ในมินิคอร์ส เจ็ด เคล็ดลับปรับคุณให้พูดดีค่ะ ซึ่งครูจะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับในการฝึกพูดของคุณ เจ็ด ข้อนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆที่คุณสามารถนำไปฝึกได้เองที่บ้าน แล้วก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการพูดของคุณ ให้คุณผ่านด่านแรกนะคะ ในการทำออนไลน์ ซึ่งก็คือการพูดให้ดีไปได้อย่างง่ายๆ สบายๆค่ะ และโชคดีสุดๆค่ะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจจะสมัครคอร์สมินิคอร์สของครูนะคะ ก็คือ เจ็ด เคล็ดลับปรับคุณให้พูดดี ถ้าลงคอร์สวันนี้คุณครูบูเก้ใจดีมีของแถมให้นะคะ ซึ่งก็คือเจ้าไมโครโฟนตัวจิ๋วตัวนี้นะ เป็นไมโครโฟนที่สายยาว หก เมตรเลยคุณเอาไปใช้ได้ใช้งานได้หลากหลายนะคะ แล้วก็เสียงดีมากจริงๆ เพราะว่าครูสนับสนุนให้คุณเอาไปฝึกนะ ทำคลิปทำไลฟ์กันออกมาได้เลยฝึกการพูดของคุณให้ดีแล้วนะคะ ก็ควรจะมีอุปกรณ์ที่จะช่วยรองรับการทำงานของคุณให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอนั่นรอนี่ยังไม่มีอันนั้นเลยยังไม่มีอันนี้เลยนะคะ ฝึกก่อนได้ก่อนนะคะ เป็นก่อนเก่งก่อนแล้วก็ดังได้ก่อนในโลกออนไลน์ค่ะ ใครสนใจนะคะ คอร์ส เจ็ด เคล็ดลับปรับคุณให้พูดดีก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะ จะบอกให้ เพราะครูบูเก้เชื่อสุดใจนะคะ ว่าถ้าคุณพูดให้ปัง คุณจะหาตังในโลกออนไลน์ได้จริงๆค่ะ และถ้าใครอยากจะฝึกทักษะการสื่อสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าเคล็ดลับดีๆในการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแล้วก็เพจของคุณครูบูเก้เอาไว้ด้วยนะคะ Bouquet Story เพราะว่าครูจะออกแนะนำเรื่องราวดีๆต่างๆ มากมายให้คุณได้ทราบกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูก็มีแค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ